สวัสดีค่ะ นานา 365 Day วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะไปชมวิธีการเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ ให้ออกดอกสวยสมใจเราค่ะ ซึ่งวิธีเลี้ยงกระบองเพชรต้นเล็กนั้นนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆมากเลยค่ะ ใครที่อยากมีต้นไม้เล็กจิ๋วน่ารักน่ารักประดับห้องหรือว่าโต๊ะทำงานนะคะ อย่างเช่นกระบองเพชรเนี่ยต้องมาเรียนรู้วิธีการดูแลกระบองเพชรกันนิดนึงนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะให้ไม่ตายเร็วค่ะ แล้วก็มีความเชื่ออีกนะคะ ว่าถ้าหากเลี้ยงกระบองเพชรแล้ววางไว้ในทิศตะวันตกนะคะ จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายได้นั่นเองค่ะ และเขาก็ยังจะนำโชคลาภมาให้ผู้ปลูกด้วยนะคะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยล่ะค่ะ เรามาดูเรื่องของสายพันธุ์กันบ้างนะคะ ทราบหรือไม่คะว่ากระบองเพชรนั้นนะคะ มีมากกว่า 2,000 สายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะยังไม่ได้มาแนะนำชื่อของน้องๆกันนะคะ จะเน้นแนะนำการดูแลรักษาก่อนเนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ วิธีการรดน้ำค่ะ ถึงแม้ว่ากระบองเพชรนะคะ จะเป็นพืชที่ทนแล้งได้ แต่ก็ต้องหมั่นรดน้ำนะคะ วิธีเลี้ยงกระบองเพชรก็คือต้องหมั่นสังเกตดูนะคะ ว่าดินเนี่ยแห้งหรือยัง แต่ก็ยังไม่ควรรดน้ำจนแบบถึงขั้นว่าแฉะจนเกินไปหรือว่าน้ำท่วมขังนะคะ เราก็ควรจะปล่อยให้ดินเนี่ยแห้งบ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้รากเน่าได้ถ้าท่วมขังแล้วก็น้ำเยอะไป เฉลี่ยนะคะ 5 วันเนี่ยควรรดน้ำครั้งหนึ่งเท่านั้นค่ะ ข้อที่3นะคะ การใส่ปุ๋ยค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เป็นเหมือนกับว่าการให้อาหารของเขานั่นเองค่ะ ส่วนมากนะคะจะใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะว่าสามารถหาสูตรที่ปรับให้เหมาะกับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะว่าอย่าใส่ปุ๋ยกระบองเพชรเยอะ หรือใช้ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นมากจนเกินไปค่ะ ควรเน้นวิธีเลี้ยงแคคตัสให้ออกดอกเนี่ยก็ควรจะเลือกปุ๋ยที่ช่วยในเรื่องของการออกดอกนะคะ ข้อที่4ค่ะ แสงแดด วิธีเลี้ยงแคคตัสนะคะ ให้ออกดอกได้ดั่งใจนะคะ แสงแดดเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งแคคตัสนะคะ ชอบแดดที่ไม่แรงมาก เพราะว่าหากได้รับแดดจัดจนเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดรอยไหม้ได้นั่นเอง ควรเลือกวางแคคตัสในที่ที่มีแสงรำไรนะคะ ให้แดดเนี่ยส่งถึงประมาณ 70% ค่ะ ประมาณ 4-6 ชั่วโมงต่อวันด้วยนะคะ และเมื่อแคคตัสได้รับแสงแดดเพียงพอ ก็จะออกดอกสวยๆมาให้เราได้ชมกันนั่นเองค่ะ ข้อ5นะคะ ก็คือการเลือกกระถางค่ะ การเลือกกระถางต้นไม้นะคะ เป็นอีกสิ่งจำเป็นหนึ่งของวิธีการเลี้ยงกระบองเพชรเลยค่ะ ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เขาตายนะคะ หากเลี้ยงไปสักพักนึงเนี่ย แล้วกระบองเพชรมีอาการ เขาเรียกว่ามีการเติบโตคับกระถางเก่านะคะ เราก็ต้องทำการหากระถางใหม่มาเปลี่ยนค่ะ ควรเลือกกระถางที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นกระบองเพชรเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหากเลือกกระถางที่ใหญ่เกินไป จะทำให้ดินเนี่ยอมน้ำมาก แล้วก็จะเป็นสาเหตุทำให้กระบองเพชรเน่าตายนั่นเองค่ะ หากอยากให้แบบว่ามีการระบายอากาศได้ดีนะคะ ก็ควรเลือกกระถางดินเผาหรือว่ากระถางปูนค่ะ การเลือกกระถางเป็นสิ่งที่จำเป็นของวิธีการเลี้ยงแคคตัสที่ทำให้เขาไม่ตายนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสงสัยนะคะว่าเลี้ยงกระบองเพชรมานานทำไมไม่ออกดอกสักที ถ้าอยากเลี้ยงกระบองเพชรให้ออกดอกนะคะ ก็ต้องดูความสมบูรณ์แล้วก็อายุของกระบองเพชรนั่นเองค่ะ หากว่าเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ก็อาจจะต้องรอเป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้าต้นนั้นมีความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ก็สามารถออกดอกได้แม้ว่าอายุเขาจะไม่เยอะนั่นเองนะคะ หรือในกรณีที่ดอกไม่บานสักทีใช่ไหมคะ หรือบานไม่สุดก็อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับแสงแดดแล้วก็อาหารไม่เพียงพอค่ะ จึงทำให้ดอกเนี่ยฝ่อไปนั่นเอง ดังนั้นวิธีการดูแลกระบองเพชรนะคะ ให้ออกดอกดังใจเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะเป็นคำถามสุดฮิตเลยค่ะว่าเลี้ยงกระบองเพชรในออฟฟิศยังไงให้อยู่รอดนะคะ หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะปลูกกระบองเพชรไว้ที่ทำงานใช่ไหมจะได้มุมสดชื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสภาพอากาศในออฟฟิศนะคะส่วนมากจะเปิดแอร์ทั้งวันก็จะทำให้อากาศเนี่ยชื้นนะคะ การรดน้ำจึงไม่ควรรดบ่อยนั่นเองค่ะ ควรจะรดเนี่ย2อาทิตย์ครั้งหนึ่งจากปกติ5วัน1ครั้งใช่ไหมคะหรือว่าเอาไปวางไว้ที่แดดส่องถึงบ้างนะคะในตอนกลางวันก็จะช่วยทำให้แคคตัสโตไวแล้วก็ไม่เน่าตายนั่นเองค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในแคคตัสก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ